ผู้เล่นที่ปรากฏตัวใน MV Heavy is the Crown ในวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมานะครับ เพลงประจำโว 2024 อย่าง Heavy is the Crown โดย Linkin Park ก็ได้ปรากฏออกมาให้พวกเราได้ดูกันใน YouTube ซึ่งก็ตรงตามคอนเซปต์ของเพลงโวนะครับ ที่ในตัว MV เนี่ยจะมีการสอดแทรกผู้เล่นและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโวปีก่อน แต่นั้นในวิดีโอนี้ครับเราจะมาดูกันว่ามีใครบ้างที่อยู่ใน MV นี้ เริ่มจากเหล่าผู้เล่นที่มาท้าชิงกับ T1 คนแรกที่ปรากฏออกมาครับก็คือบินจาก Bilibili Gaming ที่เล่นเป็นแจ็ค แมสสูจาก FlyQuest ที่เป็นวารัส เบรนส์จาก Red Canids เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดผมออกเสียงผิด ที่คนนี้ครับมาในฐานะเซริ จากนั้นก็จะเป็นแคปจาก G2 ที่ได้เป็นไซรัสแล้วก็เลอบอง ปิดท้ายด้วยโชวี่จาก Gen G ทางฝั่งของ T1 ก็จะมีซุสที่เป็นเอทอโอเนอร์ที่เป็นเวียโกกูมาโยชิที่เป็นซายาคีเรียที่เป็นนอติลุสและเฟเกอร์ที่เป็นอาเซีย แต่นอกจากนี้ครับยังมีคนอื่นอีกอย่างเช่นลูเลอร์ แต่ไว้พูดในคลิปเต็มครับ เพราะว่านี่ก็คือเหล่า